ที่ท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย ได้เสียสละละเวลาอันมีค่า มาศึกษาในทางพระพุทธศาสนา นี่เป็นกิจส่วนตัวสำคัญ ทางพุทธศาสนา
ที่นี่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ตั้งอยู่บริเวณริมคลองบางกอกใหญ่ ผู้คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่นะครับ จะมาปฏิบัติธรรม นั่งกรรมฐาน ถือศีล ภาวนา และที่สำคัญนะครับ ทุกวันพฤหัสของที่นี่ จะมีการปฏิบัติธรรม ช่วงเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 3ของทุกวัน สำหรับพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มีพระนามว่าพระพุทธธรรมกายเทพมงคล มีความสูงเท่าตึก 20 ชั้น หน้าตักกว้าง 49 เมตร ความสูง 69 เมตร มีจุดไฮไลท์สำคัญนะครับในการถ่ายรูปขึ้นมาบริเวณชั้น 5 ของเจดีย์มหาราชมงคล แล้วถ่ายรูปมุมนี้จะได้มุมที่สวยมากทีเดียวเลยสำหรับด้านในนะครับของเจดีย์มหาราชมงคลนะครับ จะถูกแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ชั้น ชั้นที่ 5 นะครับจะประดิษฐานเจดีย์แก้ว ซึ่งด้านในเจดีย์แก้วนะครับ จะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ด้านในงดงามมากทีเดียวเลยครับ